Usama Studio
<laughs> แต่ก็อย่างว่าแหละ ทั้งปีนี้ของพวกนายคงเจอแต่เรื่องแย่ๆใช่ไหมล่ะ <laughs> น่าขันซะจริงนะ <laughs> คงจะเหนื่อยจนแทบไม่อยากจะทำมันแล้วสินะ เอาเถอะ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  ตัวตนที่น่าสมเพชอย่างพวกนายน่ะ ถ้าคิดไม่ได้ ก็เป็นแบบนี้ต่อไปเถอะนะ การเดินทางตามฝันอะไรนั่นน่ะ ไร้สาระสิ้นดีเลยว่ามา <laughs>
ก็นะ คาดว่าหลายๆคนคงเจออะไรมามากมายในปีนี้ มีทั้งเรื่องดีและก็เรื่องที่แย่ ซึ่งก็คิดว่าหลายๆคนคงจะอยากลืมๆมันไป ตัวพวกผมเองก็เจอเรื่องราวมามากมายเหมือนกัน ในปีนี้มีหลายเรื่องที่ผมทำพลาดไป ทั้งผิดพลาด ทั้งล้มเหลว ทั้งอ่อนแอ ทั้งเจ็บปวด แต่ว่านะ นั่นมันก็เป็นตัวตนในปีเก่า ในปีใหม่ที่กำลังจะถึงนี้ ไม่สิ ในปีใหม่นี้ พวกเรามาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกันเถอะ จากนี้ก็ขอเปิดฉากการเดินทางสู่ปีใหม่ของพวกเรากันเลย
<coughs> เฮ้ย นาย เออ นายนะ นายนะพวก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 นายนั่นแหละ เออ ไม่ต้องหัน ไม่ต้องหัน พอดีว่ามีอะไรจะมาบอกอะลิงชอบปีใหม่ ลิงอยากอวยพรปีใหม่ให้ทุกคน อยากให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเหมือนซีซ่า <laughs> ปกติดีกว่านะ <laughs> เอ่อ เอาตามตรงผมไม่ค่อยมีความคิด create ทางด้านนี้เท่าไหร่อ่ะ ก็นั่นแหละ ก็ขอให้ปีหน้ามีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีปีนี้เกิดอะไรขึ้นปีหน้าขอให้มันอย่าซ้ำสองแล้วกันนะ โควิดอะไรก็ไม่ไม่เอาระลอกอื่นเลยนะ ไม่เอาระลอกใหม่เลยนะ ขอให้มันจบอยู่แค่นี้แล้วกันนะ ปีนี้เป็นยังไงขอให้ปีหน้าแบบมันมันดีมากขึ้น เออ น้ำหนักที่มากอยู่แล้วก็ขอให้มากขึ้นไปอีกหยอกหยอกหยอกอย่าอย่าอย่าเพิ่งมาตีผมนะ ผมผมขอโทษผมขอโทษ นั่นแหละครับรักษาสุขภาพด้วยช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยรักนะจุ๊บ ลิงขอลาเพียงแค่นี้นะ ต้องกลับไปหาวานอนทุกตัวแล้ว
ปีนี้ก็ผ่านไปอีกปีนึงแล้วเนาะ รู้สึกว่าเป็นปีที่มันไวแบบไวมากจริงๆอะคือตั้งแต่ต้นปียังปลายปียังไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็ปัญหาเยอะมากคือทั้งโควิดทั้งอะไรก็ตามนั่นแหละ โอ้ไม่อยากไม่อยากพูดถึงเลย แต่มันก็ผ่านไปแล้วเนาะ ปีนี้ยอมรับเลยว่ามันเป็นปีที่แบบแย่มากจริงๆ แต่อย่างน้อยก็ได้เจอคนน่ารักน่ารักนะ สุขสันต์วันปีใหม่แล้วกันเนาะ อะไรที่มันแย่ๆก็ทิ้งไว้ในปีนี้นั่นแหละ พอเริ่มต้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็พยายามกันใหม่เนาะ มาเริ่มต้นใหม่ มาเดินกันใหม่ แล้วก็ ขอให้ทุกคนสมหวังนะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่สมหวังก็สู้ๆนะ ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ แล้วก็พยายามอีกรอบนึงเนาะ ทุกคนเก่งอยู่แล้วใช่ไหมส่วนใครที่ด่าใครที่ว่าเราก็ด่ากลับเลยอย่าไปยอม อย่าไปยอมมัน ด่าเลย ต่อยเลย เอ๊ะยังไงก็อวยพรให้คนพวกนั้นได้เลยดีกว่าไหม งั้นก็อวยพรให้คนพวกนั้นด้วยเนาะที่แบบทำให้เราหมดกำลังใจ ทำให้เราเสียใจ ทำให้เราแบบหมดไฟ คือมาพูดอย่างงู้นอย่างนี้กับเรา ทำให้เราปวดหัว ทำให้เราแบบเหนื่อยอะไรพวกเนี้ย ก็จะขอให้คนพวกนั้น
เดี๋ยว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 บทยาวไปละอีผี คนต่อไปคนต่อไป
เอ่ออ้าวพี่ถึงตาผมว่าเหรอ โอเค ยังไงครับทุกคน สวัสดีครับ ผมชื่อเฟิร์นนะครับ เป็นหนึ่งในสมาชิกของช่อง Usama Studio นะครับ จะว่าไงดีล่ะ ปีใหม่นี้เนี่ย ก็อยากขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ มีความสุขในปีใหม่ที่จะถึงให้มากๆ เรื่องอะไรๆที่ผ่านมาเนี่ย ก็อยากให้ปล่อยวาง แล้วไปสนุกในปีหน้าให้เต็มที่ ทิ้งความเฮงซวยไปกับปีนี้ รักตัวเองให้มากๆ อยู่กับตัวเองให้มากๆนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูอยู่ตรงนี้ ที่ติดตามพวกเรามาตลอดด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้มีความสุขในปีใหม่ที่จะถึงนะ ผมน่ะรักทุกคนนะครับที่ติดตามพวกผม ยังไงก็สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ
อาล่ะอาล่ะ นี่ก็ปีใหม่แล้วสินะ ผ่านอะไรหลายๆอย่างมาเยอะเลยแฮะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะ อย่าทิ้งกันไปกลางทางซะล่ะ อืม งั้นก็สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ
เดี๋ยวนะ นี่จบแล้วเหรอ อันนี้ก็สั้นเกิน
สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ ในปีนี้เจออะไรกันมาบ้าง เล่าให้ฟังได้นะ ปีนี้ได้ทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้กันสำเร็จหรือเปล่า ถ้ามีเป้าหมายของปีหน้า ก็ขอให้ราบรื่นไปด้วยดี ถ้าปีที่แล้วมีเรื่องทุกข์เศร้าลำบากกายใจ ทิ้งมันไปแล้วไว้เริ่มกันใหม่ปีหน้าก็ได้ แต่ถ้าทิ้งมันไปไม่ได้ จะถือไว้หรือเก็บใส่กระเป๋า แล้วค่อยๆก้าวเดินไปพร้อมกับมัน ค่อยหยุดพักระหว่างทางก็ได้ ปีใหม่ก็ยิ้มเยอะๆ มีความสุขเยอะๆนะ แต่ถึงยิ้มไม่ออก ร้องไห้ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะ แค่มีความสุขเข้าไว้ก็พอ ทุกท่านคะ ไม่ว่าจะเรื่องเลวร้ายแค่ไหน สัญญานะคะว่าอย่าสิ้นหวัง อย่ายอมแพ้ จงใช้ชีวิตอย่างภาคภูมิจากนี้และตลอดไปเลยนะ
สวัสดีวันปีใหม่ด้วยนะทุกคน ปีนี้ก็เป็นปีที่ดีสำหรับใครบางคน แล้วก็แย่สำหรับใครบางคนเนาะ แต่สำหรับผมผมว่ามันก็ดีนะ ถึงมันจะมีเรื่องแย่บ้าง ใช่ แล้วปีหน้าผมก็อยากให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง การงานมั่นคง แล้วก็ขอให้ทุกคนคิดสิ่งไหนทำได้นะ ใช่ ปีหน้าปีต่อๆไปก็ขอให้ทุกคนคิดว่าจะทำอะไรก็ขอให้ทำได้นะ และอย่างสุดท้ายเลยก็คือ ขอให้ช่องอุสมะมีผู้ติดตามมากขึ้น มีคนดูมากขึ้นนะ แล้วก็ขอลาก่อย
สวัสดีครับ ผมเต้เองนะครับ ก็นะครับในวันปีใหม่นี้ผมอยากจะให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ อะไรที่มันไม่ดีอยากให้ทิ้งในปีเก่า และเริ่มต้นในปีใหม่นะครับ อย่าลืมกินข้าวมันไก่ด้วยนะครับ
ขอให้เรื่องราวที่วุ่นวายและแสนเศร้า แล้วก็ฉันคนเก่าทิ้งเอาไว้ในปีนี้ ปีที่แสนแย่ทิ้งเอาไว้ซะ แล้วมาพบในปีที่ใหม่ กับปีที่สดใสกว่าเดิม และฉันคนใหม่สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ
สวัสดีทุกคน นี่คือวันปีใหม่แล้ว ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันปีใหม่มากๆนะครับ ส่วนใครที่ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ บ๊ายบาย
เฮ้ยโย่สวัสดีนะครับทุกคน ขอให้คริสต์มาสนี้เป็นวันที่แจ่มสำหรับทุกคนนะครับ หลังจากนี้ก็จะได้เห็นผมบ่อยๆแล้วนะ สวัสดีปีใหม่ล่ะ
<laughs> ว่าไปนั่น สวัสดีเหล่านักผจญภัยทั้งหลายด้วยนะ พวกท่านคงจะใช้เวลาการเดินทางในปีนี้มามากแล้วสินะ <laughs> เอาหน้าเอาหน้าเหนื่อยอีกสักหน่อยก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ว่าไหม มีความสุขเข้าไว้นะ หนทางข้างหน้าอาจจะเหนื่อยกว่านี้นะ แต่ฉันเชื่อนะ ไม่ว่ายังไง นายก็สามารถผ่านมันไปได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ พยายามเข้าล่ะ <laughs> โอ้ย
อย่างที่ว่านั่นละ สุขสันต์วันปีใหม่นะ อะไรที่แย่ อะไรที่ไม่ดี ก็ขอให้ปล่อยผ่านไป เริ่มต้นใหม่ สร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ในปีใหม่นี้ ขอให้ทุกคนมีแรงใจในการขับเคลื่อนชีวิตตนเอง ขอให้เส้นทางที่ถูกต้องในการดำเนินชีวิต ยังไงก็สู้ๆนะ ไว้เจอกันในวันปีใหม่
และสุดท้ายนี้พวกเราอุสมะทุกคนดีใจและปลาบปลื้มเป็นอย่างมาก ที่ในทุกช่วงเวลาที่ผ่านมาคนดูคอยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา พวกเรายินดีที่ได้แบ่งปันทั้งความสุขความสนุกให้กับคนดู ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่คนดูทุกคนมอบให้กับพวกเรา และปีใหม่ปีนี้ พวกเราขอสัญญาว่า พวกเราจะผลิตผลงานดีๆออกมาให้คนดูรับชมกันอย่างเต็มอิ่มอย่างแน่นอน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ สุดท้ายของท้ายที่สุดนี้ พวกเราทุกคนต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีปีใหม่ครับผม